เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ลงทะเบียนที่ไหน กดเป็นเงินสดได้ไหม ใช้ยังไง เช็คเงื่อนไขที่นี่ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ได้วันไหน กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ ใช้ยังไง เช็คเงื่อนไขได้ที่นี่ กระเป๋าเงินดิจิทัลหรือดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนของพรรคเพื่อไทย ที่ใช้ในการหาเสียงในช่วงเลือกตั้งของปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยมีเป้าหมายที่กระจายรายได้สู่ชุมชน เพื่อเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจสำหรับประชาชนทุกคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป โดยพรรคเพื่อไทยได้สรุปรายละเอียดไว้ดังนี้ คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ใครได้บ้าง คนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปที่มีบัตรประชาชนเลข สิบสาม หลัก จำนวนคนที่จะได้รับทั้งหมดขั้นต่ำประมาณ ห้าสิบ ล้านคน ผู้ที่ได้รับสวัสดิการเช่นผู้พิการ คนชรา ได้รับเต็มจำนวนไม่หักลด ช่องทางการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท พรรคเพื่อไทยมีนโยบายว่าจะโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ให้ประชาชนโดยตรงผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ต โดยประชาชนไม่ต้องลงทะเบียน เนื่องจากระบบใหม่จะเชื่อมต่อกับบัตรประชาชน แม้ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือแอปก็สามารถใช้เงินได้ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เงื่อนไขของการใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ใช้จ่ายในรัศมี สี่ กิโลเมตร จากที่อยู่ตามตามทะเบียนบ้าน ปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะของภูมิประเทศเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนทุกคน สามารถจะซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรค หรือเครื่องมือทำกินก็ได้ทั้งสิ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และท้องถิ่นทั่วประเทศ ประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปที่มีบัตรประชาชนเลข สิบสาม หลัก จะได้รับเงินดิจิทัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าที่เกี่ยวกับอบายมุข ใช้หนี้หรือสินค้าออนไลน์ ยาเสพติดและการพนัน ระยะเวลาการใช้จ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ต้องใช้ให้หมดภายใน หก เดือน โดยสามารถใช้จ่ายรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาท หรือทยอยใช้จ่ายก็ได้ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทใช้ยังไง ใช้จ่ายในรัศมี สี่ กิโลเมตร จากจากที่อยู่ตามภูมิทะเบียนบ้าน ปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะภูมิประเทศเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนทุกคน ไม่สามารถซื้อของบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ ใช้ภายใน หก เดือนได้ ถอนเป็นเงินสดไม่ได้ มีระบบป้องกันการหักหัวคิว เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สามารถกดเป็นเงินสดได้หรือไม่ ไม่สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้ หากไม่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชัน จะสามารถใช้จ่ายผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมโค้ดส่วนตัว เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ซื้ออะไรได้บ้าง ประชาชนสามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ซื้อสินค้าประจำวัน เช่นอาหาร น้ำดื่มยา และเครื่องมือทำกินในร้านค้าในชุมชน แต่ไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าที่ไม่เหมาะสม เช่นยาเสพติดหรือการพนัน เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ได้วันไหน คาดว่าจะสามารถเริ่มโครงการดิจิทัลได้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยยังเคยระบุไว้ด้วยว่านโยบายเงินดิจิทัลนี้ไม่มีความเสี่ยง มีความปลอดภัยสูง ไม่ใช่เงินสกุลใหม่จึงง่ายต่อการใช้จ่าย สามารถแลกเป็นเงินสดได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จดทะเบียนการค้า แต่นโยบายนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง เนื่องจากค่าใช้จ่ายที่สูงถึง ห้าแสนล้านบาท สำหรับประชาชน ห้าสิบ ล้านคนที่คาดว่าจะได้รับสิทธิ์ กระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจากพรรคเพื่อไทยยังเป็นแค่นโยบาย และยังไม่ได้นำมาใช้จริง ประชาชนสามารถศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการและเงื่อนไขในการใช้งานเบื้องต้น ขอบคุณที่มาของข่าวจากสนุก ดอท คอม.